หากคุณอยากรู้จักพวกเขาและเธอให้มากกว่าที่เห็น เดินทางไปกับผมครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับพวกเขาในมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
แขกรับเชิญในวันนี้เธอคือเซเลบริตี้สาวสวยสุดฮอตที่ถูกจัดอันดับให้ติด top 5 ของ list เซเลบริตี้หน้าใหม่มาแรงของปี 2015 ที่งานอีเวนต์อยากเชิญให้เธอมาร่วมงานมากที่สุด เพราะด้วยบุคลิกที่สุดเปรี้ยวมั่นใจและความเก่งของเธอ บวกกับดีกรีทายาทอดีตนักการเมืองชื่อดัง ที่ใครๆต้องพูดถึง จึงทำให้วันนี้ชื่อของเธอถูกยกให้เป็นหนึ่งในเซเลบริตี้หน้าใหม่มาแรงของปี 2015 ที่น่าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้
สาวที่ใครๆยกให้เป็น Top 5 Celebrity หน้าใหม่ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ <laughs> คิดว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยจับตาว่าเราเป็น Celebrity ที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ ระหว่างนามสกุลกับความเป็นตัวเราครับ
จริงๆแล้ว
ช่วงหน้าเตรียมตัวไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันครับว่าแขกรับเชิญคนพิเศษที่คุณคิดคณะชัยจะต้องค้นหาตัวตนที่แท้จริงนั้น Who are you? คุณคือใคร
ชีวิตผมคือการถ่ายรูป portrait ผมรักและทุ่มเทให้กับมัน เพราะมันคืองานศิลปะที่ท้าทาย ก่อนที่จะกดชัตเตอร์ทุกครั้ง ผมต้องเรียนรู้ทิศทางของแสง รู้จักอุปกรณ์ มองหา location และที่สำคัญที่สุด ผมต้องเข้าใจ mood อารมณ์ สีหน้า และแววตาที่แสดงออกมาจากแบบ เพราะมันคือการถ่ายทอดความเป็นตัวตนและอารมณ์ของภาพ
สนับสนุนโดยใหม่ Toyota Fortuner เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปรับคุณคิดคณะชัย photographer สุดฮอตของเรา เพื่อเดินทางไปพบกับเซเลบริตี้สาวสวยสุดฮอต เจ้าของอันดับ top 5 ของ list เซเลบริตี้หน้าใหม่มาแรงของปี 2015 ที่งานอีเวนต์อยากเชิญให้มาร่วมงานมากที่สุด เพราะเธอคือลูกสาวคนโตของคุณพรทิวานาคาศัย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับคุณอนุชานาคาศัยที่พักงานด้านการเมือง ไปทำทีมฟุตบอลของชัยนาทนั่นเอง สรุปว่าเธอคือใคร เดินทางไปค้นหาคำตอบกันเลยครับ และ Toyota Fortuner คันนี้ก็ได้พาคุณคิดคณะชัย photographer ของเราเดินทางมาถึงที่นี่ครับ เบอร์ดี้ นาคาศัย เซเลบริตี้สาวสวยสุดฮอต เจ้าของอันดับ top 5 ของ list เซเลบริตี้หน้าใหม่มาแรงของปี 2015 เพราะด้วยบุคลิกที่สุดเปรี้ยว มั่นใจ และสไตล์การแต่งตัวของเธอ ที่โดดเด่นและดึงดูดทุกครั้งที่ปรากฏตัวในงานสังคมต่างๆ จึงทำให้ชื่อของเธอ ถูกยกให้เป็นเซเลบริตี้ที่งานอีเวนต์อยากเชิญให้มาร่วมงานมากที่สุด นอกจากนั้นเธอยังเป็นทายาทสาวสวยของคุณพรทิวานาคาศัย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับคุณอนุชา นาคาศัยที่พักงานด้านการเมืองไปทำทีมฟุตบอลของชัยนาทนั่นเอง นี่แหละครับภาพทั้งหมดที่ใครๆได้รู้จักกับเธอคนนี้ แต่ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร ไปติดตามและสัมผัสได้ใน Who Are You คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดวันนี้ครับ
ตอนนี้นะครับต้องบอกว่านั่งอยู่กับสาวที่ใครๆยกให้เป็น Top 5 Celebrity หน้าใหม่ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ออกงานบ่อยมากน้อยแค่ไหนครับ
ช่วงนี้ก็บ่อยค่ะพอยิ่งเริ่มต้นปีก็บ่อยเลยมีคน
ตั้งแต่ปีใหม่มานี้
ใช่ค่ะก็มีพี่ๆมาจองคิวไว้พอสมควรเหมือนกันค่ะ
ครับ ออกบ่อยสุดนี่ติดกันกี่วันครับ
ต้องถามว่าวันหนึ่งกี่งานมากกว่าใช่เพราะว่าวันหนึ่งอาจจะแบบมากสุด3งานค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ก็คือต้องแบบฮอปไปฮอปมาตรงนู้นตรงนี้ทีก็คือต้องแบบมีคนขับรถเลยเพราะขับเองไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยไหมครับต้องวิ่งตามงานขนาดนี้
ก็เหนื่อยค่ะตอนแรกๆก็คือเหนื่อยแต่พอหลังๆก็อะเราก็เริ่มชินเริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะไปเวลานี้เรา manage เวลาได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีคนขับรถด้วยก็คือจะร่นความเหนื่อยตัวเองได้
ครับ ย้อนกลับไปถามก่อนดีกว่าว่าก่อนที่จะมาเป็นเซเลบริตี้ที่ไฟแรงที่สุดในตอนนี้เนี่ยตอนออกงานครั้งแรกๆนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกๆเบอร์ดี้ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพื่อนก็ยังไม่ค่อยรู้จักใคร
ครับ
แล้วก็อะตื่นเต้นไปถึงก็มีแต่ช่างกล้องเราก็แบบตอนแรกเราก็ยังไม่รู้มุมว่าเราต้องถ่ายยังไงดีพอแบบเห็นรูปมาก็จะแบบโอ๊ยตกใจทำไมแบบเป็นแบบนี้แล้วก็
คือไปถึงเขาก็จะมาถ่ายรูปเราหลายคนใช่ไหมครับ
ใช่จะมาขอถ่ายรูปเอาขอถ่ายรูปไหมคะก็จะแบบตอนนั้นเราก็ยังแบบชอบถ่ายรูปก็จริงแต่แบบ เราจะหันยังไงดีจะอะไรยังไงดียังตกใจๆอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนพอเวลาไปงานก็คือจะเจอแบบพี่ๆบางคนที่แบบเป็นเซเลบริตีที่แบบอยู่มานานกว่านี้แล้วก็แต่พี่ๆเขาก็ friendly เขาก็จะมานั่งคุยด้วยมานั่งเล่นด้วยค่ะใช่เพราะเห็นเบอร์ดี้แบบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้
ครับ
ก็ทำให้เบอร์ดี้แบบไม่ค่อยเครียดมาก
ครับ การที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเซเลบริตี้หนึ่งใน top 5 เลยที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรให้กับชีวิตเราตอนนี้บ้างครับ
คือตั้งแต่ตอนแรกเลยเบอร์ดี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยส่งมาให้แบบเห็นหรือยัง
อือฮึ
เนี่ยได้เป็น top 5 เลยนะ แล้วก็จะมีเพื่อนของคุณแม่ส่งมาให้ดูคุณแม่ส่งมาให้ดูเราก็แบบอ๋อจริงเหรอ
ครับ
ก็อย่างแรกก็คือต้องขอบคุณก่อนเลยพี่ปุ๊กลุกศศิวิมลที่แบบเลือกให้เบอร์ดี้เป็น top 5 ก็คือจะดีใจมาก
ครับ
ก็ถ้ามีอะไรเปลี่ยนไหม อาจจะมีเปลี่ยนบ้างมีอะไรบ้างแต่ก็เราก็โอเคค่ะพอจะปรับได้ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหลังๆเนี่ยงานเราก็เริ่มเยอะอยู่แล้วพอมีแบบนี้เข้ามามีมาเยอะอีกนิดนึงแล้วก็โอเคค่ะพอจะรับได้
ครับนี่ต้องถือว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่าคิวแน่นขนาดนี้เนี่ยได้ข่าวว่านี่คือรายการแรกที่ได้มาพูดคุยสัมภาษณ์เต็มๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นรายการแรกของบัดดี้เลยที่ได้มานั่งถ่ายแบบนี้ก็แอบจะตื่นเต้นนิดนึงตอนแรกเหมือนพี่บอกแบบบัดดี้จะพูดยังไงดีโอ๊ยคิดไม่ออกเลยตื่นเต้นอะไรแบบนี้
โอ้โหไม่ต้องตื่นเต้นครับ
<laughs>
รู้สึกยังไงครับกับคำที่คนมองว่าเป็นลูกคุณหนูไฮโซครับ
จริงๆแล้วบัดดี้ไม่ได้เป็นลูกคุณหนูเลย
ด้วยภาพลักษณ์อาจจะดูแบบคุณหนูเป็นแบบผู้หญิงดูคุณหนู
ใช่ ใช่จากภาพลักษณ์บัดดี้อาจจะแบบดูเป็นลูกคุณหนูใครที่ไม่รู้จักบัดดี้จะคิดว่าแบบบัดดี้เนี่ยต้องหยิ่งชัวร์ต้องแบบเป็นลูกคุณหนูทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเองไม่เป็นแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่เลยคนที่รู้จักบัดดี้ทุกคนจะแบบบัดดี้ห้าวมากบัดดี้ลุยมากเพราะว่าปกติเนี่ยบัดดี้จะเรียนโรงเรียน โรงเรียนสห
ครับ
ค่ะใช่ก็คือจะมีทั้งชายทั้งหญิงแล้วบัดดี้ก็จะแบบเป็นเพื่อนกับผู้ชายเยอะกว่าเพราะว่านิสัยอาจจะห้าวมากกว่าจะไม่ชอบอะไรที่แบบ girly girly
อือฮึ
ใช่ก็จะแบบลุยมากห้าวมาก
สามารถไปลุยได้
ได้ตลอดไปค่ายไปอะไรนี่แบบ <laughs> โหดมากทุกผู้ชายบางคนยังแบบเฮ้ยโหดจริงๆอะไม่คิดว่าแบบจะเป็นขนาดนี้แบบนี้ค่ะ
ยังไงครับยังไงยกตัวอย่าง
ใช่ ก็แบบบัดดี้เนี่ยจะเป็นประธานค่ายแล้วบัดดี้ก็จะเป็นคนต้องไป survey หาที่พักเองหาอะไรเองหมดเลยใช่ค่ะก็จะเป็นคนต้องเป็นคนดูแลน้องรุ่นน้องทั้งหมดทุกคนเลยแล้วเราก็จะไม่ได้นอนไม่ได้ทำอะไรเลยเราต้องเป็นคนที่แบบ
ครับ อืม
ดูแลเป็นคนแบบจัด arrange แบบอีเวนต์แบบตั้งแต่เช้าจนเย็นตลอดแล้วก็จะเป็นคนคุมเพื่อนทุกคนอะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่ามีความเป็นผู้นำไหมในตัวรู้สึก
คือปกติบัดดี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบจัดงานหรือชอบแบบคิดอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
คือจะไม่ได้อาจจะแบบความเป็นผู้นำเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ว่าคือบัดดี้ส่วนมากก็จะเป็นผู้นำด้วยแล้วก็เป็นทางผู้ตามเพราะว่า
อือฮึ
จะคิดอะไรเองอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้คือต้องมีแบบให้เพื่อนเข้ามาช่วยด้วยคือถ้าสมมติบัดดี้จะทำอะไรได้เนี่ยก็คือต้องมีเพื่อนๆมาช่วยด้วย
เบอร์ดี้คิดว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยจับตาว่าเราเป็นเซเลบริตี้ที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ระหว่างนามสกุลกับความเป็นตัวเราครับ
จริงๆแล้วถ้าเริ่มตั้งแต่แรกการที่เราได้เข้ามาในนี้อย่างแรกเลยก็คือต้องเป็นเพราะว่านามสกุล
ครับ
เพราะว่ามาจากคุณพ่อคุณแม่ที่คุณพ่อคุณแม่เป็นนักการเมืองตอนแรกจะเป็นด้วยนามสกุลของเรา
ครับ
แต่ว่าพอเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มค้นหาเริ่มมีสไตล์เริ่มแบบรู้ว่าตัวเองชอบอะไรมีอะไรเป็นจุดเด่นของตัวเองแล้วเราก็ทำจุดนั้นให้เป็นจุดเด่นของเราให้แบบให้เตะตาหรือว่าให้แบบยูนิคขึ้น
ครับ
ทำให้แบบเราอาจจะแบบกลายเป็นที่สนใจมากขึ้นอะไรแบบนี้
แล้วเบอร์ดี้คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของเราที่เวลาที่เราเดินเข้าไปในงานเนี่ยทำให้คนสนใจเราครับ
อย่างแรกคือเบอร์ดี้ว่ามันเพราะว่าความสูงเบอร์ดี้มั้งคะเพราะว่าเบอร์ดี้ปกติเนี่ยสูงอยู่แล้วแล้วคือพอเวลาเราไปงานเนี่ยเราก็ใส่ส้นสูงอีกมันเลยทำให้เราสูงกว่าคนอื่นสูงกว่าเยอะมากแล้วพอเราไปถึงเนี่ยเราก็จะเป็นพวกที่แบบเวลาไปเจอใครก็จะแบบเดินเข้าไปทักเดินเข้าไปคุยอะไรแบบนี้ค่ะพี่ๆแบบพี่ๆนะคะก็จะแบบอ้าวเห็นน้องเบอร์ดี้แล้วเบอร์ดี้ก็ชอบแบบเดินเข้าไปทักพี่ๆนักข่าว
อือฮึ ครับ อ่าฮะ ครับ
ใช่ค่ะแล้วพี่ๆนักข่าวก็เลยแบบอ่ะมาถ่ายน้องเบอร์ดี้หน่อยอะไรแบบนี้หน่อยอะไรนะคะแล้วเบอร์ดี้ก็จะแบบเป็นพวกแบบชอบหัวเราะชอบชวนคุยแบบ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่จะชอบแบบถามพี่ๆเพราะว่าแบบตัวเองเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งๆยิ้มเฉยๆไม่ได้เราต้องแบบชวนคุยหรือหาอะไรคุยตลอดเวลา
เป็นคนคุยเก่งว่างั้น
จริงๆตอนแรกก็ไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าหลังๆพอแบบอ่ะพอเจอคนเยอะขึ้นหรือได้เจอใครเยอะขึ้นเนี่ยเราได้แบบฝึกการพูดหรือฝึกอะไรแล้วก็ทำให้เราแบบอ่ะพูดดีขึ้นแล้วก็พูดเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ครับเท่าที่ฟังมาก็ดูเป็นคนที่พูดจาฉะฉานพูดเก่งพอสมควรนะครับ
<laughs> จริงเหรอ
เรื่องแฟชั่นนี่ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนสนใจมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับเรื่องแฟชั่น
ค่ะ คือเวลาบดี้ไปงานเนี่ยบดี้ต้องเป๊ะต้องเป๊ะมากแบบเราพอเรารู้แล้วว่างานนี้มาเราจะถามก่อนเลยอย่างแรกพี่คะธีมอะไรต้องใส่สีแบบไหนคะแต่งตัวยังไงได้บ้างแล้วก็เราก็จะลองดูว่างานเนี้ยมันเกี่ยวกับงานอะไรเราก็จะลองคิดว่างานเนี้ยเราควรจะแต่งตัวยังไงให้เหมาะกับงานแล้วเราก็จะคิดก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
ครับ หนึ่งวัน
หนึ่งวันค่ะแบบต้องคิดชุดต้องลองชุดแบบคิดว่าชุดนี้ดีไหมเหมาะหรือยังเพราะเพื่อเราจะไปงานเราจะแบบมั่นใจมีความมั่นใจก่อนเพราะไม่งั้นถ้าสมมติเรามาคิดแบบก่อนหน้านี้แค่แบบครึ่งชั่วโมงไม่ทันไม่เป๊ะแล้วเราก็จะรู้สึกแบบไม่เคยไม่มีความมั่นใจ
ครับใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมครับก่อนที่จะไปออกงานแต่ละครั้ง
เตรียมตัวนานไหมตอนแรกคือเราก็อ่ะไปหาช่างทำผมไปแต่งหน้าที่นู่นที่นี่แต่หลังๆคือเหมือนพอเราเริ่มชินเริ่มอะไรเริ่มรู้แล้วว่าอ่ะสไตล์เราการแต่งหน้าเราเนี่ยเป็นแบบนี้เราก็เริ่มแต่งเองหลังๆคือเราก็ทำผมเองแต่งหน้าเองเลย
เป็นเซเลบริตี้ที่ถูกถ่ายแบบเดินแบบผ่านงานมาก็หลายอย่าง คิดจะเข้าวงการบันเทิงไหมครับ
เบอร์ดี้ก็ตอนแรกเคยมีคิดบ้างแต่ว่าพอหลังเราก็ไม่ดีกว่าเพราะว่าส่วนตัวด้วยเราก็แอบเป็นคนแบบขี้เหนื่อยด้วยคือแบบเหมือนเราไปเป็นแขกรับเชิญได้เราไปถ่ายให้ได้แต่แบบถ้าสมมติเราจะยึดมาเป็นอาชีพหลักเราแอบไม่ไหวค่ะใช่แอบแบบ
ครับ
ขออยู่แบบนี้โอเค
ที่ว่าไม่อยากจะทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนใจงานด้านการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเบอร์ดี้เห็นคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเบอร์ดี้ก็แบบเป็นคนที่ไปช่วยหาเสียงเป็นคนช่วยแจกใบปลิวเอาเลือกคุณพ่อนะคะเลือกคุณแม่นะคะแบบนี้ตลอดเวลาไปเห็นคุณพ่อคุณแม่ลงพื้นที่เราจะเป็นคนที่ตามไปด้วยตลอดเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราติดพ่อแม่เราก็จะ
อือฮึ ครับ
ลงไปด้วยไปตามด้วยตลอดเลยทำให้แบบ เรามีความคิดว่าแบบพอตอนโตเนี่ยเราอยากลองเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่สักครั้งหนึ่งเขาทำอะไรทำไมแบบชาวบ้านถึงแบบรักคุณพ่อคุณแม่มากเพราะเหมือนแบบเราไปลงพื้นที่แบบเนี้ยแบบชาวบ้านจะรักคุณพ่อคุณแม่มากเวลาเราไปไหนเขาก็จะแบบอ้าวนี่ลูกแบบลูกคุณพ่อใช่ไหมลูกคุณแม่คุณแม่ใช่ไหมแบบนี้เราก็จะแบบ
ครับ
รู้สึกแบบดีใจเนาะมีคนแบบมีแต่คนรักพ่อแม่เรา
ก็ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้เห็นนักการเมืองสาวสวยหน้าใหม่ถูกไหมครับ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะก็สู้ตาย
และลุคของนักการเมืองนี้ยังจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมครับ
แล้วก็เข้าสภาแบบเต็มๆค่ะเต็มแฟชั่นเลยแต่ว่าอะอย่างน้อยเข้าสภาก็ต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะแต่ว่า
ครับ
พวกการแบบดีไซน์หรืออะไรของสูทหรือของกระโปรงอาจจะแบบอะเก๋ไปอีกแบบอะไรแบบนี้เอาเราเล่นส้นสูง
ต้องเปรี้ยวมีสไตล์แน่นอน
ต้องเปรี้ยวมีสไตล์แน่นอนค่ะ
ครับ เห็นเป็นสาวสวยมั่นใจขนาดนี้ครับทราบมาว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงมาแบบไข่ในหินเลยแบบประกบตามรับส่งทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยคุณพ่อคุณแม่จะแบบให้คนขับรถรับส่งพอเลิกเรียนปุ๊บรับหน้าโรงเรียนปั๊บเราจะแบบเพื่อนเขาจะออกไปซื้อขนมไปอะไรกันเราจะแบบ คนขับรถมาแล้วอ้าวขึ้นรถเลยเราจะแบบขอไปซื้อขนมได้ไหมไม่ได้คุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้กลับบ้านเลยแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
แล้วเราโอเคตอนเด็กๆเรารู้สึกโอเคไหมครับตอนนั้น
ตอนเด็กๆเราก็อ้าวแอบงอนๆแบบทำไมเราออกไปนู่นไม่ได้เราออกไปนี่ไม่ได้จนเข้าแบบม.ต้นที่สถานีปทุมวันค่ะ
ครับ
เราก็อ้าวเพื่อนๆไปสยามกันเราก็ไม่ได้ไปแบบขอไปสยามหน่อยขอไปถ่ายรูปเพราะตอนนั้นกำลังแบบอะไรนะถ่ายรูป Use My ถ่ายรูปอะไรกำลังฮิตมากใช่เราก็แบบโอ๊ยอยากไปอยากไปแม่ก็จะแบบ
อ่าร้านถ่ายรูป
ไม่ได้กลับบ้านมันอันตรายทุกอย่างคืออันตรายมากวันนี้ก็จะแบบเออโอเคคือกว่าจะได้เข้าสยามนี่คือบัดดี้ต้องอยู่ม.3ก็คืออายุประมาณ 14-15 ค่ะถึงจะได้เข้าสยาม
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เรียกว่า ถูกเลี้ยงดูมาอย่างแบบ
โอ้โฮประคบประหงมมากเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่จะแบบกลัวมากเพราะเหมือนแบบเพราะคุณพ่อคุณแม่ชอบดูข่าวด้วยแล้วเหมือนเขาก็กลัวแล้วเขาก็ชอบคิดว่าแบบเราอะเป็นเด็กแบบเราเด็กเราแบบยังอ่อนต่อโลกเรายังแบบดูแลตัวเองไม่ได้แบบนี้แต่จริงๆแล้วคือบัดดี้อะดูแลตัวเองได้แต่เหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่เวลาเห็นลูกจะเห็นว่าแบบเราทำอะไรไม่ได้แบบเออยังเด็กอยู่ชัวร์ๆยังแบบเอาตัวรอดเองไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
สตริกมาก อืมแล้วตอนนี้ปล่อยเต็มที่หรือยังครับ
ตอนนี้เต็มที่มากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แบบตอนที่บัดดี้กำลังจบ high school
ครับ
บัดดี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือตอนนั้นอยู่ในการเมือง คุณพ่อก็ตอนนั้นคุณพ่อทำเรื่องฟุตบอล คุณแม่ก็คืออยู่ในตำแหน่ง
อือฮึ
ซึ่งบัดดี้ตอนนั้นอยู่ประมาณม.4 ก็คือเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราอะจะเข้าอะไร จะเรียนอะไร จะเรียนต่อที่ไหนบัดดี้ก็คือต้องเริ่มหาเอง หาที่เรียนพิเศษเอง ดูซิว่าจะเรียนอะไร แล้วก็แค่ไปแบบถามคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบเนี่ยเราขอเรียนอันนี้ได้ไหม แต่เราอันเนี้ยเราจะเข้ามหาลัยที่คุณพ่อแม่อยากให้เข้าก็คือจุฬาอยู่แล้ว แต่ว่าเราอะขอเลือกเรียนคณะนี้ได้ไหมคณะนี้ได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคนที่แบบเออเนี่ยก็คือก็เข้าใจว่าบัดดี้อยากเรียนแบบคณะนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วอีกคณะหนึ่งอาจจะแบบดีกว่าลองมองแบบ มองในอนาคตว่าแบบเราจะใช้อะไรได้มากกว่ากันถ้าแบบ บัดดี้บางอันเนี่ยบัดดี้สามารถไปเรียนเองได้หรือว่าไปหาความรู้เองได้โดยที่ไม่ต้องเรียนก็ได้ใช่
ครับก็คือเปิดแล้วให้เราตัดสินใจได้เองตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้ freedom มากเพราะเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองได้เราสอบเข้าติดมหาลัยที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการไว้ได้เรามองวางแผนไว้แล้วว่าเราจะเรียนต่ออย่างนู้นอย่างนี้เราจบมาจะทำอะไรเราอยากทำธุรกิจอะไรเราคิดไว้หมดแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบบอะมั่นใจแล้วว่าบัดดี้โอเคมีความตั้งใจแบบนี้แล้วก็ปล่อยเลยค่ะ
ครับยังมีเคอร์ฟิวไหมครับออกไปเที่ยวข้างนอกตอนกลางคืนเนี่ยยังต้อง รายงานตัวกี่โมงกี่โมงเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเคอร์ฟิวเท่าไหร่แล้วค่ะแต่ว่าแค่ขอบอกว่าอ่ะถ้าสมมติจะไปเนี่ยให้บอกหน่อยไม่ต้องโกหกคือบอกได้เลยไม่ว่ากันจะกลับกี่โมงก็อ่ะไลน์มาบอกว่าอ่ะนี่กลับบ้านแล้วนะอะไรแบบนี้
ครับ เชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจมีใครมาดูแลหรือยังครับคุณพ่อคุณแม่เปิดกว้างมากน้อยแค่ไหนครับเรื่องนี้
โอ้อันนี้คือคุณพ่อคุณแม่ก็ยัง เรื่องนี้เรื่องความรักคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแบบ strict อยู่นิดนึงว่าแบบเออเราควรจะเรียนก่อนดีไหมแบบนี้แต่ก็นะ
เวลาเราคบใครเราบอกไหมเราบอกคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
วัยรุ่น บอกค่ะวัยรุ่นเราก็ต้องแบบเอามีอะไรความรักกุ๊กกิ๊กบ้างอะไรบ้างใช่แต่ว่าถ้าสมมติตอนนี้เลยก็คือยังไม่มีเพราะว่าเรายุ่งทั้งออกอีเวนต์เรายุ่งทั้งถ่ายแบบเรายุ่งทั้งเรื่องเรียนแบบจะเรียนต่ออยากทำธุรกิจจนแบบเรื่องพวกนี้แบบยังคิดไม่ได้จริงๆค่ะใช่
ครับ แสดงว่าหนุ่มๆทั้งหลายหลายก็ยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ให้เปิดให้เข้ามาได้ถูกไหมครับ
<laughs> ก็ไม่รู้นะคะ
<laughs> ต้องไปดูเอาเอง
<laughs> ต้องไปดูเอาเองค่ะ
ครับ ถามถึงเรื่องทีมฟุตบอลที่คุณพ่อทำอยู่ครับที่ชัยนาท มีส่วนร่วมเข้าไปช่วยคุณพ่อมากน้อยแค่ไหนครับ
คือตอนนี้เลยบอดี้เอาตรงๆเลยว่าอาจจะยังมาช่วยไม่เยอะพอเพราะว่าบอดี้เนี่ยอยู่ในช่วงตอนเรียนแต่เวลาคุณพ่อมีอะไรแบบเรื่องชุดที่นักชุดดีไซน์อะค่ะคุณพ่อเวลาคุณพ่อเขาได้ดีไซน์ออกมาเนี่ยเขาก็จะมาให้บอดี้ดูว่าอ่ะเป็นยังไงคิดว่าสวยไหมคิดว่าโอเคไหมแบบนี้เราก็จะแบบให้คำแนะนำกับคุณพ่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับอนาคตอาจจะได้เห็นเบอร์ดี้เป็นผู้จัดการทีมบ้างไหมครับ
โอ้โฮอันนี้ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณพ่อก่อนค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขายังไม่ยอมเลิกสักทีค่ะคุณพ่อเขาแบบยังอินกับฟุตบอลมากก็ปล่อยให้คุณพ่อเขาทำจนกว่าเขาจะเบื่อก่อนแล้วก็อะไรในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะว่าอาจจะเข้าไปช่วยหรือเปล่า
ทราบมาว่าเบอร์ดี้เนี่ยก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเหมือนกันจนกระทั่งมีประสบการณ์ที่จำไม่ลืมเลยอันนั้นคือประสบการณ์อะไรครับ
ใช่คือเบอร์ดี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปและชอบโดนถ่ายรูปตอนนั้นกำลังนั่งอ่านหนังสือก็อ่ะถ่ายรูปเพื่อนก็แบบอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะเบอร์ดี้ก็เป็นพวกที่แบบเราถนัดด้านขวาเราก็อ่ะเอียงเอียงขวาเพื่อนก็เอียงกล้องเอียงกล้องแล้วก็เอาเอียงตามเอียงตามสักพักหนึ่งเอียงเอียงตกเก้าอี้
เออ
โอ้เก้าอี้ตางที่อ่านหนังสือคือทำเป็นแบบทำไปเรียนอ่านหนังสือที่ร้านอ่านหนังสือค่ะเป็นแบบคาเฟ่ทุกคนเงียบค่ะร้านอ่านหนังสือเงียบๆเลยค่ะเราก็เอาเพื่อนก็ถ่ายเราก็อ่ะเก๊ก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 เสร็จเก๊กเอียงเอียงล้มปึ้งคนทั้งร้านหันมามองแล้วก็
ที่ไหนครับ คือทุกคนเงียบมากแบบ
<laughs> เราก็ลุกขึ้นมาคนก็คือแบบแอบขำกันทุกคนบัดนี้ก็แบบ บัดนี้คือบัดนี้เป็นพวกขี้อายอยู่แล้วบัดนี้ก็จะพูดขึ้นมาเลยแกตกเก้าอี้อ่ะเราก็จะแบบอายหน้าแดงมากก็จะแบบตอนนี้เราก็แบบไม่ถ่ายแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหลังจากนั้นคือเราเวลาไปอ่านหนังสือเราจะไม่ถ่ายรูปแบบนั้นอีกเลยเพราะเรากลัวมากกลัวการเอียงแล้วก็ตกเก้าอี้ไปเลย
เรียกว่าเอียงหามุมกล้องจนเจ็บตัวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าถนัดมุมไหนนะด้านไหนนะเบอร์ดี้
ด้านซ้ายค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาหามุมสวยๆถ่ายกันอาจจะไม่ต้องเอียงตัวมากจนตกเก้าอี้แน่นอน
<laughs> ได้เลยค่ะ
<laughs> ปกติเป็นคนชอบรูปสไตล์แนวไหนครับรูปตัวเอง
จริงๆเบอร์ดี้จะสไตล์ไหนก็ได้คือต้องแล้วแต่พี่ๆเลยว่าพี่ๆช่างกล้องหรือพี่คิดเนี่ยชอบสไตล์แบบไหนอยากให้เป็นแบบไหนเพราะเบอร์ดี้จะพยายามสามารถจะทำให้ได้ค่ะใช่อยากแบบให้พี่ๆเนี่ยสบายใจมากที่สุดแล้วหนูก็โอเคมากที่สุด
โอเคงั้นเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวขอไปเดินดู location ก่อนว่าวันนี้เราจะถ่ายตรงไหนบ้างดีครับ
โอเคค่ะได้เลย
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปตามติดการทำงานของคุณคิดกับการเตรียมตัวไปถ่ายภาพครั้งพิเศษของเบอร์ดี้นาคาศัยเพื่อถ่ายทอดคำว่า Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดกันครับ
ตอนนี้นะครับแสงกำลังสวยมากๆเป็นแสงตอนเย็นๆให้แบบยืนตรงนี้นะครับก็จะมีเหมือนแสงมาจากข้างหลังแล้วเรายิงไฟ fill เข้าไปนิดนึงนะครับน่าจะได้ภาพที่แสงสวยงามมากเลยครับที่อาจจะลองเปลี่ยนลองเอาขาขึ้นบ้างไปดีลองฝากดูหมอนกับดูชุดให้หน่อยครับ
ถ่ายรูปนี่คือเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากในการเกร็งตัวทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยรู้สึกตะคริวจะกินที่ขา
ขนาดเป็นตะคริวเลยอะครับอย่างนี้เซ็กซี่ไปไหมเนี่ยคุณแม่จะว่าไหม
ไม่ว่าหรอกค่ะนิดนึง
Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดช่วงหน้าครับ